จู
ซื้ออะไรซื้ออะไร
จูนมจูจูนม
ซื้ออะไรได้อีก
นู
ซื้อของเล่นได้ไหม
ไม่ได้
เพราะอะไร
กูกูกูเว่ กูว่า
กูว่าเลยเหรอ
เอ๊ะ มาดา ไม่ได้
อ๋อไม่ได้เหรอคะเก็บไว้เงินใครเงินใคร
คุณลุงลุงมาม่าเก่า
อ๋อเงินหม่าม้าเขาเหรอ
พี่
ได้ไหมคะได้ไหมคะมา
ไม่ได้
อ่ะหม่าม้าช่วยจับหม่าม้าช่วยจับอ่ะ โอ้เป็นรูปอะไรคะเป็นรูปอะไรคะ
ตัง
อันนี้รูปอะไรกระเป๋ารูปอะไรลูก
ตังตังตัง ปวดตัว ตังตัง
อืม
ดู ปวดตัว ตักหน่อย เจ๊แกง
เยอะไหมคะ
เออ
โอ้
เออ
ตังค์เยอะไหมคะให้ไหมให้เหรอ
ตัง
อุ๊ยใจดีจังเลยอะ หม่าม้าไปซื้อขนมได้ไหมคะ ซื้อซื้อของเล่นได้ไหมอะ
ไม่ได้
เพราะอะไรคะ
ว่า
อ๋อกูว่า อ๋อ
เก็บ
อ่าเก็บเก็บตังค์เก็บตังค์เอาไว้ซื้อหนมใช่ไหมคะ
ตังค์ ดูนมมาดูนมเหม็น
อ๋อซื้อนมแหนนเหรอ
ไม่ได้ดูนมเหม็น นมเหม็น
อ๋อจะนมแหนนเหรอ
ไม่ใช่ ตกใจ